สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันสวภาคกัลยาณมิตร จากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ฟังกันเพลินๆในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่มาของนามสกุลชาวอังกฤษค่ะ Origin of English Surnames นะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ เอ่อ English Surnames Meanings and Origins นะคะ เขียนโดยคุณ Kimberly Powell นะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเก้า ค่ะ เอ่อ คำว่านามสกุลในภาษาอังกฤษนะคะ ท่านอาจจะไปเจอคำศัพท์ เอ่อ หลากหลายนะคะ ได้แก่คำสามคำต่อไปนี้นะคะ ก็คือคำว่า surname last name แล้วก็ family name นะคะ เอ่อ หมายถึงสิ่งเดียวกันนะคะ ก็คือนามสกุลค่ะ คำว่า surname นะคะ มักจะใช้กันในประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าประเทศที่ใช้ British English นะคะ ภาษาอังกฤษแบบอังกฤษ ส่วน last name ก็จะใช้กันในสหรัฐนะคะ หรือว่าประเทศที่ใช้ American English นะคะ ส่วน family name นะคะ ก็พบเห็นโดยทั่วไปนะคะ เอ่อ มาดูตัวอย่างนามสกุลนะคะ ของชาวอังกฤษกันสักนิดหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ จอห์น วิลสัน นะคะ เคนนี่ โรเจอร์ส นะคะ อลิซาเบธ เทเลอร์ วิลเลียม สมิธ เบ็ตตี้ ไวท์ นีล อาร์มสตรอง นะคะ เอ่อ ตรงคำว่า Wilson Rogers Taylor Smith White Armstrong เนี่ย พวกนี้ก็ถือเป็น surnames นะคะ เป็นนามสกุลทั้งสิ้นนะคะ เอ่อ ดิฉันใช้ว่านามสกุลของชาวอังกฤษนะคะ แต่ว่า เอ่อ ท่านอาจจะไปเจอคนที่ใช้นามสกุลต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่ไม่ใช่ เอ่อ คนอังกฤษก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนอเมริกัน คนออสเตรเลียนนะคะ แต่ว่า เอ่อ แท้ที่จริงเขาอาจจะมี ancestors นะคะ บรรพบุรุษที่มาจากอังกฤษนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ท่านเคยสังเกตไหมคะว่านามสกุลของ เอ่อ หลายๆท่านนะคะ เอ่อ อาจจะแปลเป็นศัพท์ได้นะคะ อย่างเช่น white นะคะ แปลว่าขาวนะคะ หรือว่า Armstrong นะคะ แปลว่าอะไรคะ เอ่อ แขนแข็งแรงอะไรพวกนี้นะคะ เอ่อ จริงๆก็มันก็แปลตรงๆได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ลักษณะของนามสกุลของชาวอังกฤษ หรือว่าคนที่มีบรรพบุรุษเป็นชาวอังกฤษนะคะ เจะมีลักษณะที่แบ่งแบ่งได้เป็นสี่กลุ่มหลักๆนะคะหนึ่งเลยก็คือนามสกุลของเขาเนี่ย มาจากชื่อของพ่อหรือแม่นะคะหรือว่าบรรพบุรุษฝ่ายพ่อหรือแม่นะคะก็คือเอาชื่อพ่อชื่อแม่มาใช้เป็นนามสกุลนะคะสองนะคะนามสกุลเนี่ยสะท้อนอาชีพของบรรพบุรุษนั่นเองนะคะสามนามสกุลเนี่ยสะท้อนลักษณะนิสัยหรือว่าบุคลิกภาพหรือลักษณะทางกายภาพก็ได้ค่ะนะคะของบุคคลนั้นนะคะแล้วก็สี่นามสกุลสะท้อนถึงถิ่นกำเนิดหรือถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะวันนี้ก็คงจะเล่าให้ฟังได้สองประเภทนะคะก็คือ นามสกุลนะคะที่สะท้อนถึงเอ่อเอาชื่อพ่อหรือชื่อแม่มานะคะ แล้วก็นามสกุลที่สะท้อนอาชีพนะคะส่วนอีกสองกลุ่มก็จะเก็บยกยอดไว้เล่าให้ฟังนะคะในคราวถัดไปนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะจะเปิดประเดิมด้วยคำถามที่ว่านะคะนามสกุลของคนอังกฤษเนี่ยนะคะเขาเริ่มใช้กันเมื่อไหร่นะคะ ในยุคโบราณโบราณนะคะไม่ว่าจะวัฒนธรรมไหนก็เรียกว่าไม่มีนามสกุลใช้นะคะก็จะเรียกกันด้วยชื่อเดียวๆเดียวๆนะคะจนกระทั่งพลเมืองมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะนะคะมันก็เพื่อไม่ให้สับสนนะคะแล้วก็เวลาที่เริ่มมีการจดทะเบียนราษฎร์อะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะก็ เริ่มมีการใช้นามสกุลขึ้นมานะคะ ทีนี้ในของอังกฤษเองเนี่ยนะคะก็พบหลักฐานว่าในช่วงก่อน Norman Conquest นะคะ ช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามานะคะโจมตีแล้วก็ ถือครองยึดครองประเทศอังกฤษนะคะในปีคศหนึ่งพันหกสิบหกนะคะหรือว่าศตวรรษที่สิบเอ็ดเนี่ยก่อนหน้านั้นนะคะซึ่งเป็นยุคสมัย Old English เนี่ยนะคะภาษาอังกฤษโบราณนะคะก็ยังไม่พบการใช้นามสกุลนะคะจนกระทั่ง ยุค Middle English เข้ามานะคะก็ อยู่ภายใต้ฝรั่งเศสนะคะก็ได้อิทธิพลของฝรั่งเศสด้วยแล้วก็บวกกับ พลเมืองก็มีประชากรเพิ่มขึ้นนะคะเรื่อยๆนะคะทำให้นะคะเกิดการตั้งฉายากันต่อท้ายชื่อนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะคนชื่อจอห์นก็อาจจะมีหลายจอห์นนะคะทีนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้สับสนนะคะก็อาจจะต่อด้วยฉายาเช่น John the Baker อย่างเงี้ยนะคะจอห์นคนที่ทำขนมขายนะคะหรือว่า Thomas นะคะคนที่ Thomas son of Richard นะคะตรง son of Richard เนี่ยก็เรียกว่าเหมือนเป็น nickname นะคะเป็นฉายาที่บอกว่า Thomas เนี่ยฉันหมายถึงคนที่เป็นลูกชายของริชาร์ดนั่นเองนะคะเพราะนั้นเนี่ยหลังจากเรียกว่า ที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองในอังกฤษนะคะ ก็เริ่มเริ่มมีการให้ฉายานะคะต่อท้ายนะคะ ก็จนถึงสมัย Modern English นะคะ ราวๆศตวรรษที่ สิบหก นะคะ ก็ช่วงนั้นก็เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่านะคะ parish registers นะคะ ก็คือมีการคล้ายๆจดทะเบียนราษฎร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเอ่อเริ่มมีการจดว่าในเขตท้องถิ่นตรงนี้นะคะ มีใครอาศัยอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีการใช้นามสกุลขึ้นมาจริงจังนะคะ ก็เอ่อเรียกว่าศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็จะเริ่มเห็นพวก family names ขึ้นมานะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ถาวรนะคะ permanent นะคะ ก็มีการใช้กันนะคะ กันทั่วหน้ามากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่านามสกุลที่เราพบเห็นเนี่ยนะคะของชาวอังกฤษนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ย ที่ว่า มีสี่กลุ่มนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกเลยนะคะ กลุ่มแรกเนี่ย คือกลุ่มนะคะที่เรียกว่า patronymic นะคะ and นะคะ matronymic นะคะ surnames นะคะ patronymic เนี่ยตรงนี้ก็หมายถึง ชื่อพ่อนะคะ หรือว่าชื่อทางฝ่ายพ่อนะคะ อาจจะเป็นปู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือลุงทางพ่อนะคะ matronymic ก็คือแม่ชื่อแม่หรือว่าชื่อทางฝ่ายแม่นะคะ โอเค ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะ คือนามสกุลบางนามสกุลเนี่ยได้มาจากชื่อคุณพ่อหรือชื่อคุณแม่ของบรรพบุรุษนะคะ ถ้าไม่ใช่ของคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่อทางฝ่ายคุณพ่อหรือชื่อทางฝ่ายคุณแม่นะคะ ก็เอ่อบางชื่อนะคะ บางนามสกุลเนี่ยพอเอาชื่อพ่อชื่อแม่มาว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็มีการปรับแต่ง บ้างนะคะ หรือบางชื่อก็ไม่ปรับแต่งนะคะ ถ้าปรับแต่งก็จะ ปรับปรับแต่งเป็นอะไรนะคะ หนึ่งอาจจะเติม s เข้าไปนะคะ ซึ่งมักจะพบเห็นในเขต ทางใต้หรือว่าทางตะวันตกของประเทศอังกฤษนะคะ หรือไม่ก็เติม son นะคะ S O N son ลูกชายอะค่ะนะคะ อันนี้ก็จะพบในตอนเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ หรือไม่ก็เติม ing นะคะ ing ing ทั้งหลายแหล่นะคะ หรือว่าเติม kin นะคะ โดยโดยเนื้อศัพท์ของ kin kin เนี่ยนะคะ ก็แปลว่า ญาติพี่น้องนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ว่านามสกุลที่ได้มาจากชื่อพ่อชื่อแม่หรือชื่อฝ่ายพ่อชื่อฝ่ายแม่เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งอย่างเช่น Wilson นะคะ Wilson อันนี้ก็มาจาก son of Will นะคะ ก็คือว่าเป็นลูกชายของนาย Will เนี่ยหรือ William นะคะ Rogers นะคะ อันนี้ก็เป็น son of Roger นะคะ ก็คือพ่อเนี่ยชื่อ Roger นะคะ หรือว่าฝ่ายพ่อนะคะ แล้วก็เติม S เข้าไปได้เป็น Rogers นะคะ Benson นะคะ ก็มาจาก son of Ben นะคะ เป็นลูกชายของนายเบนนะคะเอ่อ Madison นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกชายนะคะ ในบทความนี้บอกเป็นลูกสาวก็ได้นะคะ ของคนที่ชื่อ Maud นะคะ อันนี้เข้าใจว่าเป็นชื่อของฝ่ายแม่นะคะ หรือคุณแม่นะคะ Marriott นะคะ ก็เป็นเอ่อเป็นลูกชายหรือลูกสาวของคนที่ชื่อ Mary นะคะเอ่อ Hillard นะคะ Hillard ก็เป็นลูกชายหรือลูกสาวของคนที่ชื่อ Hildegard นะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของนามสกุลที่ได้มาจากชื่อพ่อหรือชื่อแม่นะคะ หรือว่าชื่อฝ่ายพ่อหรือชื่อฝ่ายแม่นะคะ อันนี้หมายถึงย้อนไปถึงสมัยที่บรรพบุรุษของเขาอะนะคะจะตั้งนามสกุลนะคะ ทีนี้มาดูนามสกุลในกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า occupational surnames นะคะ ก็หมายถึงอาชีพนะคะ ก็คือนามสกุลเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงอาชีพของบรรพบุรุษของเขานะคะ ก็มีอยู่หลายนามสกุลนะคะที่ที่สามารถแปลเป็นอาชีพได้เลยนะคะ ออลองมาดูตัวอย่างเอาเรียกว่าเป็นนามสกุล top top นะคะ ที่พบเห็นโดยทั่วไปนะคะ ที่สะท้อนเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ก็คือ Smith นะคะ เอ่อ S M I T H นะคะ Smith เนี่ยก็ย้อนอดีตไปนะคะ ตั้งแต่สมัย Old English เนี่ยคำนี้มาจากคำว่า smith นะคะ ที่หมายความว่า hit หรือว่า strike นะคะ ที่แปลว่าตีนะคะ แล้วเกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับ metal นะคะ โลหะหรือว่าเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Smith ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าอาชีพของเขาคือ blacksmith นะคะ ก็คือช่างตีเหล็กนั่นเองนะคะ แสดงว่าต้นตระกูลเนี่ยเป็นพวกช่างตีเหล็กนะคะ นามสกุลถัดมานะคะคือ Wright นะคะ W R I G H T นะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่นะคะย่อสืบมาจาก Old English นู่นนะคะ มาจากคำว่า richter นะคะ richter นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ความหมายว่าเป็น woodworker นะคะ หรือว่า wood shaper นะคะ ก็คือเอ่อเป็นพวกช่างไม้นั่นเองนะคะ เพราะนั้นถ้า รู้จักคนที่นามสกุล Wright นะคะ ถ้าไปสืบค้นประวัตินะคะบรรพบุรุษของเขา ก็มาจากอาชีพนะคะ เกี่ยวกับช่างไม้นะคะ ถัดมานะคะนามสกุลที่พบเห็นบ่อยมากเลยก็คือคำว่า Taylor นะคะ T A Y L O R นะคะเอ่ออันนี้ก็มาจากคำว่า tailor นะคะเอ่อที่แปลว่า ช่างตัดเสื้อผ้านะคะสำหรับผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นก็สะท้อนอาชีพของตระกูลเขาอะค่ะนะคะ Taylor นะคะ หรือนะคะนามสกุลที่สะท้อนอาชีพท่านอาจจะไปเจอคำที่ลงท้ายด้วย man นะคะ หรือลงท้ายด้วย er เออเออนะคะที่มันสะท้อนให้เห็นว่าเป็นผู้ทำอะไรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ Chapman นะคะ C H A P M A N นะคะ Chapman นะคะอันนี้น่าจะ เพี้ยนเสียงมาจาก shop นะคะส่วน man ก็คือคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Chapman เนี่ยเขาบอกว่าสะท้อนให้เห็นถึงอาชีพ shopkeeper นะคะก็คือเป็นเจ้าของร้านนะคะ ก็คือร้านขายของเนี่ยนะคะ ส่วนนามสกุลถัดไปค่ะที่เป็นเออเออนะคะอย่างเช่น Barker นะคะเอ่อ Barker B A R K E R นะคะอันนี้ก็เป็นนามสกุลนะคะที่เรียกว่า สะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับการทำพวก leather นะคะแปลว่าหนังนะคะเช่น leather เอาไปทำอะไรคะทำกระเป๋าทำเครื่องนุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นหนังนะคะ เอ่อ Barker มาจาก bark นะคะตรงนี้ก็หมายถึงว่า มีหน้าที่ที่ลอกหนังสัตว์นะคะนะคะ สัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นแกะหรือวัวหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเพื่อที่จะไป produce leather นะคะเพื่อไปผลิตหนังนะคะเพราะนั้นก็นำมาสู่คำว่า barker นะคะเติม er เข้าไปต่อท้ายคำว่า bark นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือคำว่านะคะ fiddler นะคะ fiddler fiddler นะคะ F I D D L E R นะคะ fiddler นะคะก็ มาจากสมัย Middle English นะคะภาษาอังกฤษยุคกลางนะคะ คำนี้เนี่ยเกี่ยวโยงกับ คำว่านะคะ คำว่า fiddle นะคะที่หมายถึงนะคะบุคคลที่เล่นนะคะ string instrument นะคะ ก็เล่นเครื่องสายนะคะก็เป็นพวกนักเล่นดนตรีต่างๆนะคะ fiddler นะคะ ต่อไปนะคะคำนามสกุลที่สะท้อนอาชีพนะคะ อย่างเช่นนะคะ Dymond นะคะ อันนี้ D Y M O N D นะคะ Dymond ตรงนี้นะคะก็มาจาก Dairyman นะคะ Dairyman นะคะก็ทำเกี่ยวกับพวก นมผลิตภัณฑ์นมต่างๆนะคะก็เข้าใจว่าคงจะ ทำอาชีพพวกเลี้ยงวัวรีดนมวัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็สะท้อนว่าเขามาจากถิ่นไหนไปในตัวด้วยนะคะ Diamond เนี่ยก็มาจาก Devon นะคะ D E V O N นะคะ Devon ในประเทศอังกฤษนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ นามสกุลนะคะ Arkwright นะคะ Ark Arkwright นะคะ A R K W R I G H T นะคะ ตรงนี้ก็ สะท้อนให้เห็นว่านะคะทำอาชีพเป็น maker นะคะผู้สร้าง arks นะคะ arks ในที่นี้ก็ อย่างอย่างในคัมภีร์ไบเบิลเนาะก็หมายถึง large ship นะคะก็เรือลำใหญ่นะคะ หรือพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ พวก chest นะคะเป็นตู้เป็นที่เก็บของอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คนที่นามสกุล Arkwright เนี่ยนะคะก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเขตนะคะจากเมือง Lancashire นะคะ Lancashire นะคะในประเทศอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นสองกลุ่มนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่า นามสกุลของคนในอังกฤษหรือว่าบรรพบุรุษที่อยู่ในอังกฤษนะคะซึ่งปัจจุบันลูกหลานอาจจะกระจายไปทั่วโลกนะคะก็ อาจจะสะท้อนว่าเป็นชื่อของพ่อของแม่เขาหรือว่าบรรพบุรุษฝ่ายพ่อหรือแม่เขานะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับแต่งนะคะพวกสั้นๆสั้นๆอะไรเงี้ยเป็นลูกของใครอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะสะท้อนเรื่องอาชีพของบรรพบุรุษของเขานะคะ เอาละค่ะนะคะเวลาของรายการนี้หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวจะ นำเรื่องเกี่ยวกับนามสกุลอีกสองกลุ่มนะคะก็คือ กลุ่มที่บอกลักษณะนิสัยรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่น white เนี่ยนะคะก็เดาได้ว่านะคะเอ่อเป็นคนผิวขาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือบอกเรื่องของ geographical หรือว่า local surnames นะคะก็บอกว่า ถิ่นดั้งเดิมนะคะถิ่นกำเนิดหรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ที่ไหนนะคะจะนำมาเล่าให้ฟังใน อีกสองสัปดาห์นะคะก็คือวันพุธที่สามของเดือนนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษนะคะก็นำความรู้เกร็ดความรู้นะคะเกี่ยวกับ ภาษาอังกฤษแล้วก็ วัฒนธรรมนะคะหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนหรือว่าประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ